เอาได้หลายตัวนี้ คันน้ำบ่ท่วมก็สิได้อยู่เนาะ เด็กสวดอยู่
น้ำบ่ท่วมก็ได้หลาย น้ำบ่ท่วมมัน เอาตัวนี้
นี่ พอได้ก้อยอยู่พี่น้อง มาก้อยนำกันเด้อพี่น้อง พอละ ได้หลายอยู่พี่น้อง มานอยู่บ่
มาน มาน
อันนี้มีอยู่อันนี้ ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ย ยามมายาม น้ำท่วมตุ้มจักสิมานส่ำใดเนาะ ฮะ เอ้ย นี่พอได้อยู่ดอก ยามมายามฝนตกลินพี่น้องเอ้ย จะได้ จ้า ไปลุ้นอันต่อไปบัดนี้ โพดเนาะพุ่นน่ะ แม่ บัดเหมือนยามมายามฝนตก แห้งเบิดคืนพี่น้องเอ้ย น้ำจะ <laughs> มีอยู่ ห้าตัว <laughs> โอ้ย
น้ำท่วมมันออก
กระท่วมคักเนาะ ปานนั้นมันสูงเนาะ สูงเอาลงอีกเพราะว่า ถ้าไม่ให้ตึงเกิ่งไว้ให้มันสิบ่ท่วม
กะจักแล้วเนาะ แบบว่า
ใครสิบ่จักว่าฝนสิตกเนาะพี่น้องเอ้ย โพดซะ
ฝนตก ตกหำ พี่น้อง ฝนตก กุ้งเบิดน้ำท่วมไปเบิด มันออก มันไต่ออก
สิบ่พอได้ก้อยอยู่บ่เนาะพี่น้องมื้อนี้ มันไต่ออกเนาะ
ไต่ออก มันท่วม
ท่วมสูง โพดตัวนั้นแห้งสูงโต จนบ่เห็นเลยพุ่นน่ะ ฝนก็มาตก แห้งเบิดคืนพี่น้องเอ้ย มัดมายาม รถลิฟต์ปอดอยู่ใต้น้ำพุ้นพี่น้อง ไปได้
โอ้
มีอยู่บ่ตัวนี้
มีอยู่
เอ้ย สิบ่พอได้แจ่วบ่เนาะพี่น้อง
ได้แจ่วง่ายบ่ที่
พอได้แจ่วนี่แหละ เดี๋ยวนึง คันไม้มันหักว่ะ นั่นนะพี่น้อง จักตกบ่ตกเมื่อคืนนี้ฝน ลิบอยู่ใต้เลย บ่มีอ่อนตัวนี้
มีสองสามตัว
อยู่พอได้แจ่วคือเว้านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เอ้า ก็ดีกว่าบ่ได้หาอยากหากินเนาะพี่น้อง ขอบคุณด้วยค่ะ การรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสุดใจพากินพาเลาะนี่ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ